สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ฝากเงินเข้าแอป Bitazza นะครับเพื่อซื้อเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชัน Bitazza นะครับสำหรับเพื่อนท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็ให้ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสอนสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนไปแล้ว เดี๋ยวจะแปะคลิปวิธีการสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เรามาดูวิธีการฝากเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดที่เมนูฝากตรงนี้ได้เลย หรือจะมาที่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกมาที่กระเป๋าสตางค์ เราจะเห็นเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ ขึ้นว่าฝาก เราก็คลิกที่คำว่าฝากได้เลยอ่ะตรงนี้นะครับเราก็ระบุเป็นจำนวนเงินไปนะครับอ่าผมจะฝากเอ่อที่ สองพัน บาทนะครับ เราจะเห็นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องใช้บัญชีธนาคารนะครับ ที่ชื่อตรงกับบัญชี Bitazza นะครับ แล้วก็ไม่รองรับจาก Wallet นะครับ ทีนี้เราก็ติ๊กในช่องนี้นะครับ ให้เป็นถูกแบบนี้อ่ะจากนั้นด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็คลิกถูกด้วยปึ๊บอ่ะกดต่อไปได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เป็น คิว อาร์ code มานะครับ โดยที่ คิว อาร์ code เนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะครับ เราจะต้องทำการบันทึกลงเครื่องนะครับ กดที่บันทึก คิว อาร์ code อ่าบันทึกเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปที่แอปธนาคารนะครับอ่าก็หาที่คำว่าสแกน คิว อาร์ code นั่นเอง จากนั้นนะครับจะเห็นด้านล่างตรงนี้อ่าเราก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เลือกรูปภาพที่เราทำการบันทึกมานั่นเองอ่าแล้วก็กดยืนยันได้เลยครับ หลังจากที่เรากดฝากนะครับ ให้กดตรวจสอบการทำธุรกรรมนะครับ ถ้ามันยังขึ้นหน้านี้อยู่ ทีนี้มันก็จะขึ้นแสดงมาให้แล้วนะครับว่าเราเนี่ยฝากสำเร็จแล้วนะครับอ่าเราก็กด refresh อ่าตอนนี้ก็เงินเข้ามาแล้วนะครับ สองพัน บาท ในส่วนของ Bitazza เนี่ยซื้อขั้นต่ำก็เอ่อประมาณ สามร้อย บาทนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการซื้อเหรียญนะครับ ในส่วนของหน้าเงินสดของเรานะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เมนูเงินสด ถ้าเป็นเหรียญที่เรามีนะครับ ก็จะอยู่ตรงสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น portfolio ของเรา ถ้าเราอยากซื้อเหรียญนะครับ ให้มาที่คำว่าตลาดซื้อขายนะครับ เราจะเห็นเหรียญมากมายนะครับ ใน Bitazza เนี่ย ตอนนี้น่าจะเป็นแอปที่มีเหรียญเยอะที่สุดในไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซื้อนะครับ ในส่วนนี้ผมจะซื้อ Bitcoin ก็แล้วกันนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นกราฟ อ่า เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น time frame สามารถเลือกดูได้นะครับ ว่าเราต้องดูกราฟแบบไหน เดี๋ยวในอนาคตนะครับ ผมจะมีแจก อีบุ๊ก แล้วก็สอนดูกราฟนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็กดติดตามไปด้วย ทีนี้เวลาที่เราจะซื้อนะครับ ก็ให้มาที่คำว่าซื้อนะครับ อ่า เราเลือก เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ เป็นจำนวนเงิน อ่า ด้านบนเนี่ย ก็จะมีคำว่าตลาด limit stop นะครับ เดี๋ยวก็จะอธิบายไปทีละอย่างนะครับ ในส่วนของตลาดเนี่ย เวลาที่เรากดซื้อมานะครับคำว่าตลาดเนี่ย ก็คือการซื้อราคาณปัจจุบันนะครับ อ่า เราก็มาดูนะครับว่าราคาตลาดนะครับ มันจะมีบอกตรงนี้ ก็คือณปัจจุบันนะครับ Bitcoin อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดห หมื่นหกพัน บาทครับ อันนี้คือถ้าเวลาที่เราซื้อนะครับออเดอร์ของเราเนี่ยมันก็จะไป match เลยกับคนที่วางขายอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการซื้อเลยนะครับ เราก็กรอกเป็นจำนวนเงินในช่องนี้นะครับ สมมติว่าผมต้องการซื้อเป็นจำนวนเงิน ห้าร้อย บาทนะครับอ่าผมก็เลือกไปพิมพ์ว่า ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะได้บิตคอยน์เท่านี้นะครับอ่า ถ้าเราอยากซื้อเยอะกว่านี้ หนึ่งพัน บาท อ่ามันก็จะขึ้นมานะครับว่าเราเนี่ยได้บิตคอยน์เท่านี้นะครับอ่าโอเคทีนี้เราก็ด้านด้านซ้ายนะครับ เราก็สามารถกำหนดได้นะครับว่าเราเนี่ยต้องการบิตคอยน์เท่าไหร่ อย่างเช่นผมต้องการ ศูนย์จุดห้า บิตคอยน์มันก็จะขึ้นเป็นจำนวนเงินให้นะครับว่า ศูนย์จุดห้า บิตคอยน์นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องใช้เงินซื้อนะครับประมาณ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อันนี้โดยประมาณนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะซื้อลองซื้อราคาตลาดนะครับที่ ห้าร้อย อ่ามันก็จะได้เป็นบิตคอยน์มา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก นะครับ ด้านล่างนะครับ มาตรงที่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ จะแบ่งเป็น ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย ตรงนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์จำนวนเงินเรานั่นเอง อ่าเราลองเลือกเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากเลือก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนเงินตรงนี้เปลี่ยนไปนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเลือกเป็น ห้าสิบ ดูนะครับจำนวนเงินมันจะเปลี่ยนไป อ่าเห็นไหมมันก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองพันสี่ร้อย เนี่ยก็เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นนะครับอ่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นจำนวนเงินของเรานั่นเองจำนวนเงินที่ใช้ซื้อนะครับ ตรงนี้ผมก็จะลองติ๊กไปที่ ยี่สิบห้า ของจำนวนเงินที่ผมมีอยู่นะครับ หกร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ จาก สองพันห้าร้อย นะครับผมก็กดซื้อณราคาตลาดนะครับณราคาตลาดก็คือตรงนี้นั่นเองแล้วก็กดซื้อไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้ามาให้นะครับ ว่าประเภทคำสั่งเป็น Market นะครับ ซื้อที่ราคาวันที่เท่าไหร่ เราก็กดตกลงไปนะครับอ่าออเดอร์ของเราเรียบร้อยนะครับ มาดูในส่วนของเมนูคำสั่งตรงนี้ พอเราติ๊กมาที่คำสั่งครับ จะเห็นว่าเราไม่มีออเดอร์ค้างอยู่นะครับ เพราะว่าเรากดซื้อแบบ Market หรือว่าตลาดนั่นเอง ถ้ามาดูที่คำสั่งที่จับคู่แล้วนะครับ ก็คือประวัติประวัติของเราที่เราซื้อขายเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เราก็ดูได้เนาะ เมื่อกี้นะครับ เราซื้อ Bitcoin นะครับที่ Market นะครับ แล้วก็ซื้อที่ราคาเท่านี้จำนวนที่ได้นะครับ ก็เท่านี้นะครับ อ่า อันนี้เราก็สามารถกดดูรายละเอียดได้เลยนี่ ทีนี้มาดูในส่วนของคำสั่งอื่นกันบ้างนะครับ อ่า มาที่ซื้อเหมือนเดิม เมื่อกี้เราดูในส่วนของตลาดหรือว่า Market ไปแล้วนะครับ เรามาดูที่ Limit คลิกมาที่ Limit นะครับในส่วนของการตั้ง limit เนี่ยก็คือ การตั้งออเดอร์ให้ซื้อล่วงหน้านะครับอ่าเราก็มาลองดูนะครับ ปัจจุบันนะครับหนึ่ง Bitcoin อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นนะครับ ผมก็ต้องการซื้อ Bitcoin นะครับ เป็นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมนะครับก็จะตั้งตั้งราคาที่ผมต้องการซื้อนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ อันนี้ก็ผมตั้ง limit ไว้นะครับ ก็คือซื้อต่ำกว่าราคาณปัจจุบันนั่นเอง การตั้ง limit เนี่ยก็คือเหมือนเราคิดว่าเดี๋ยว Bitcoin นะครับ มันจะลงไปอีกไปหาจุดที่ต่ำกว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยเราก็ซื้อดักไว้นะครับ ก็คือดักไว้ล่างสุดเวลาที่กราฟ หรือหรือราคาเนี่ยมันลงไปนะครับออเดอร์ของเราเนี่ยมันก็จะเปิดให้อัตโนมัตินั่นเอง เราก็ไม่ต้องเฝ้าจอนะครับ โดยที่จำนวนเงินนะครับผมก็จะใส่เป็น ห้าสิบ นะครับ จะเห็นนะครับเวลาที่เราคลิกตรงจำนวนเนี่ย จำนวน บี ที ซี ที่เราได้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไป เราลองติ๊กที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ ห้าสิบ เนี่ยจะเท่ากับเราจะได้ Bitcoin เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดห้า นะครับ ถ้าผมคลิกที่ เจ็ดสิบห้า นะครับจำนวน Bitcoin ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเราเนี่ยก็จะใช้เงินซื้อมากขึ้นนั่นเอง เราก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ Bitcoin นะครับ แล้วยอดนะครับก็คือยอดนะครับ มันก็จะมาโชว์ด้านล่างตรงนี้ ก็เราเนี่ยจะใช้เงินไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด บาทนั่นเอง ถ้าเราซื้อณราคานี้นะครับ ถ้า ห้าสิบ เห็นไหมครับว่าตรงจำนวนก็เปลี่ยน ก็ยอดสั่งซื้อก็เปลี่ยนนะครับ การตั้ง limit เนี่ยก็จะต่างจากการซื้อแบบ Market นะครับ ก็คือ Market เนี่ยก็ซื้อณราคาปัจจุบัน เหมาะสำหรับคนที่อยากซื้อเลย ก็คือฝากเงินเข้ามาแล้วเนี่ย ฉันอยากซื้อเลย ฉันก็กดซื้อกดมาที่ราคาตลาดแล้วก็ซื้อได้เลยครับ แต่ถ้าสำหรับเพื่อนท่านไหนที่รอได้คิดว่า Bitcoin เนี่ยมันจะลงไปต่ำๆ เราก็ตั้งราคาล่วงหน้าไว้เลยนะครับ อย่างปัจจุบันนะครับก็คือราคาหนึ่งล้านสามแสน เราก็ตั้งที่ราคาถูกกว่านี้ เราก็ตั้งไปหนึ่งล้านหนึ่งแสนหรือเก้าแสนก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆต้องการ อันนี้ผมจะซื้อที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้ Bitcoin ประมาณนี้ ที่ราคานี้ ผมกดซื้อเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ เป็นประเภทคำสั่งนะครับ เราพยายามดูทุกครั้งนะครับว่าเราเนี่ยซื้อเป็นประเภทใด อย่างอันนี้ limit ที่ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ เป็นจำนวนเงิน สี่ร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ ผมก็คลิกตกลงนะครับ มันก็ทำการจับคู่นั่นเอง เรามาดูที่คำสั่งนะครับ เมนูคำสั่งตรงนี้ เราจะเห็นนะครับว่าในเมนูคำสั่งนะครับ จะแสดงรายการที่ยังค้างอยู่นั่นเอง รายการที่ยังค้างอยู่เนี่ยก็คือเรานะครับต้องการซื้อ Bitcoin ที่ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสน แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย ดูนะครับ Bitcoin เนี่ยราคามันอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นดังนั้นเนี่ยของเรานะครับก็ยังค้างอยู่นะครับ คำสั่งนี้นะครับจะถูกสั่งซื้อก็ต่อเมื่อ Bitcoin นะครับลงมาที่ราคา หนึ่งแสน ณจุดที่เราตั้งค่าไว้นั่นเองอ่าอันนี้เราตั้งไว้ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนถ้า Bitcoin ลงมานะครับถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนออเดอร์ของเราเนี่ยมันถึงจะเปิดนะครับอ่า นี้ถ้าเราอยากกดยกเลิกเราก็สามารถกดยกเลิกได้เลยครับตรงนี้ยกเลิกไปนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้เงินคืนมานะครับอ่าคำสั่งของเราก็จะไม่ค้างแล้วนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ถ้างงนะครับมาดูในส่วนของคำสั่งนะครับว่าเราเนี่ยเคยทำธุรกรรมอะไรไปบ้างนะครับมันก็มีอยู่นะครับ อ่าอย่างตรงนี้ที่ผมตั้งเป็นการซื้อแบบ limit เอาไว้นะครับแล้วเพิ่งยกเลิกก็คือ cancel ไปเมื่อกี้นะครับอ่ามันก็จะมีประวัติบอกหมดนะครับอ่าต่อมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของการ ซื้อแบบ stop นะครับการซื้อแบบ stop เนี่ยก็คือการซื้อ ราคาที่สูงกว่าณปัจจุบันนะครับอย่างเช่นนะครับถ้าเราคิดว่า Bitcoin นะครับจะขึ้นไปต่อนะครับแต่ว่าเรายังไม่อยากซื้อณราคาปัจจุบัน เราคิดว่าถ้า Bitcoin มาถึงตรงนี้อ่ะ เราค่อยซื้อนะครับเราก็มาตั้งที่หนึ่งล้านห้าแสนก็คือตั้งตั้งเหนือราคาเพราะคิดว่า คือบางคนนะครับเขาก็มีเทคนิคของเขานะครับเราคิดว่าถ้า Bitcoin ผ่านตรงนี้ ผ่านตรงนี้ไปได้มันก็จะขึ้นไปต่อเขาไม่ได้ซื้อตรงนี้เนาะถ้าซื้อตรงนี้ก็ซื้อแบบราคา Market ไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมจะตั้งซื้อที่ราคาหนึ่งล้านหกแสนนะครับ ก็คือตั้งซื้อให้สูงกว่าราคาณปัจจุบันเอง หนึ่งล้านหกแสนนะครับ อ่าโดยจำนวนเงิน เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าผมก็ตั้งให้สูงกว่าณราคาปัจจุบันนะครับสำหรับใครงงนะครับว่า ราคาณปัจจุบันเท่าไหร่เราก็มาดูตรงนี้ได้อ่านี่ก็จะแสดงราคาณปัจจุบันที่ราคาหนึ่งล้านสามแสนเราก็กดซื้อไปเลยนะครับ อ่ามันก็จะมีบอกนะครับว่าเราเนี่ยซื้อประเภท stop อ่าเราก็กดตกลงอ่า คำสั่งของคุณถูกวางแล้วนะครับเรามาดูที่เมนูคำสั่งนะครับตรงนี้ เราจะเห็นนะครับว่าราคาของเรานะครับก็จะถูกตั้งไว้ ตรงนี้ ที่ราคา หนึ่งล้านหกแสนนั่นเองอ่านี่ผมทำไปสองรายการนะครับถ้าต้องการยกเลิกเนี่ยก็กดยกเลิกได้เลยอ่ามันก็จะขึ้นยกเลิก ง่ายๆนะครับก็คือ stop เนี่ยก็คือตั้งให้สูงกว่าราคาที่ณปัจจุบันนะครับ อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนเราก็ต้องการซื้อที่ราคาหนึ่งล้านหกแสนเราก็ตั้งหนึ่งล้านหกแสนนั่นเอง อันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคนะครับว่าต้องการซื้อแบบไหน มาดูในส่วนของ stop ต่อนะครับ ถ้าผมตั้งซื้อราคาที่ต่ำกว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยมันจะซื้อไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะ มันจะขึ้นว่า เหมือนว่ามันต้องตั้งซื้อราคาที่สูงกว่าอ่ะมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือ ราคา buy stop นะครับ ต้องตั้งมากกว่าราคาตลาดนั่นเอง เพราะว่าเวลาที่เราต้องการซื้อราคาตลาดเนี่ย เราก็มาที่เมนูตลาด ก็คือเมนูตรงนี้นี่นะครับ ถ้าเราต้องการซื้อราคาที่ต่ำกว่าณปัจจุบันเนี่ย ก็ให้มาซื้อที่ limit ถ้าเราต้องการซื้อที่ราคาแพงๆกว่านี้ก็มาที่ stop นั่นเอง อันนี้ก็คือสามส่วน ก็แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ทุกออเดอร์นะครับ ถ้าเราตั้งเนี่ย เราสามารถมากดยกเลิกได้เสมอนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าธุรกรรมที่เราเคยจับคู่หรือว่า เคยตั้งไว้นะครับ มันจะมีบอกหมดนะว่าเราเคย cancel หรือว่า ซื้อสำเร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของวิธีการขายกันบ้าง เราก็มาประเภทที่ขายนะครับ เลือก การขายแบบตลาดนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องมีเหรียญที่เราซื้อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าผมมีเหรียญ ไหมครับอ่ามีบิตคอยอยู่ที่หกร้อยสามสิบ บาทอ่าผมต้องการขายมาที่บิตคอยเลือกขายนะครับอ่า ขายณราคาตลาดเนี่ยก็คือการขาย ราคาณปัจจุบันนะครับ แล้วก็กด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะขึ้นมาให้นะครับว่าเราเนี่ยมีบิตคอยทั้งหมดเท่านี้เป็นจำนวนเงินทั้งหมดหกร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับอ่ามันก็จะมีค่าธรรมเนียมหนึ่งบาทด้วยอันนี้ถ้าเราต้องการขายเลยเอาเงินออกมาเลยเนี่ยเราก็กดกดขายได้เลยครับอ่าอันนี้ผมยังไม่ขายเนาะมาดูในส่วนของ limit กันบ้าง ในส่วนของ limit นะครับ ก็คือการตั้งราคาขายที่สูงกว่าราคาณปัจจุบันนั่นเอง เรามาดูนะครับ ณปัจจุบันผมมีบิตคอยทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ผมคลิกที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะขึ้นจำนวนมาให้ ตั้งราคาที่หนึ่ง สองล้านก็แล้วกันนะครับ สองล้าน โอเค ถ้าผมขายบิตคอยนะครับจำนวนเท่านี้ที่ราคาสองล้านนะครับ ก็จะได้เงินทั้งหมดนะครับเก้าร้อยบาท จากใช้เงินทั้งหมดแค่ ราคาไม่กี่บาทนะครับอ่าเราก็ก็คือเหมือนเป็นการขายแบบอัตโนมัติตั้ง ถ้าคิดว่าราคาเนี่ยมันจะขึ้นสูงนั่นเองอ่าผมจะลองตั้งนะครับอ่ากดขายไป อ่าเราก็มาดูนะครับ มันก็จะมีคำสั่งบอกนะครับ ว่าตอนนี้เราได้ตั้งราคาอยู่นะครับ ที่ราคา สอง ล้านอ่าณ ปัจจุบันเนี่ยมันราคาหนึ่งล้านสามแสนเนาะ ถ้ามันขึ้นไปที่ราคา สอง ล้านนะครับ ออเดอร์ของผมเนี่ยก็จะถูกขายนั่นเองอ่ะตรงนี้ สอง ล้าน ก็คือโซนนี้ถ้าราคามันขึ้นมาตรงนี้ที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะขายให้เรา เราก็จะได้กำไรนั่นเอง อันนี้ก็เป็นการตั้งขายแบบล่วงหน้านะครับ ทีนี้ผมก็จะกดยกเลิกก่อนนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูขายกันต่อ การขายแบบ stop นะครับ ก็คือการเหมือนเป็น เอส แอล นั่นเอง ก็คือขายต่ำกว่าราคาณปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาลองตั้งนะครับ ก็คือถ้าผมเนี่ยต้องการขายบิตคอยน์ทั้งหมดที่ผมมีที่ราคาณปัจจุบันนะครับ เอ้ย ที่ราคาต่ำกว่าณปัจจุบันเนี่ย ก็ เอ่อ หนึ่ง เก้าแสนก็แล้วกันนะครับ เก้าแสนบาท อ่ะ ก็คิดว่าถ้าราคามันหลุด เก้าแสน เนี่ย มันจะลงต่อแน่นอนไปที่ ห้าแสน หกแสน อะไรแบบนี้ เราก็คิดว่า เอ้ย เก้าแสน เนี่ย มันเราอาจจะขาดทุนได้ แต่ว่าขาดทุนไม่เยอะมาก ก็คือการตั้งให้ขาดทุนน้อยที่สุดนั่นเอง เราก็ตั้งไปที่ เก้าแสน นะครับ มันก็จะขาดทุนนะครับ จากจำนวนเงินที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ บาทของเรา มันก็จะเหลือประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะลองตั้งนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นนะครับ เป็นขายแบบ stop market นะครับ นี่ ที่ราคา เก้าแสน นะครับ แล้วเมื่อราคา บิตคอยน์ เนี่ย ลงจาก หนึ่งล้านสามแสน เนี่ย มาที่ หนึ่งล้านเก้าแสน ตรงนี้ บิตคอยน์ ของเราที่เราตั้งไว้เนี่ย มันก็จะถูกขายนั่นเอง ขายที่ราคา เก้าแสน นะครับ ก็คือขายแบบขาดทุนนั่นเอง เป็นการขายขาดทุนแบบล่วงหน้านะครับ อ่า ผมกดยกเลิก ตรงนี้เนี่ย ตรงเมนู stop นะครับ เวลาที่เราตั้งที่ราคาสูงหรือว่าราคาณปัจจุบันเนี่ย มันจะไม่ตั้งให้นะครับ อย่างเช่น ผมจะตั้งไว้ที่ สอง ล้าน อ่า อันนี้การขายแบบ stop มันจะไม่ขายให้นะครับ เรามาดู มันจะขึ้นนะครับว่าราคา sell stop นะครับ ต้องตั้งน้อยกว่าราคาตลาดนั่นเอง เพราะว่าถ้าเราต้องการขายเลยนะครับ เราก็ต้องไปที่การขายแบบตลาดหรือ Market นะครับ ก็คือเมนูตรงนี้ ถ้าเราต้องการตั้งขายที่ราคาสูงกว่าณปัจจุบัน ก็คือต้องการตั้งให้ได้กำไร ขายให้ได้กำไรกว่าจุดที่เราซื้อเนี่ย ก็มาตั้งที่ limit นั่นเอง ถ้าเราต้องการตั้งขายขาดทุนก็มาที่เมนู stop นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการซื้อแบบ สาม เมนูที่มีณตอนนี้นะครับ ก็คือตลาด limit stop แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเพื่อนๆขายเหรียญอยากถอนเงินนะครับ ก็มาที่เมนูเมนูกระเป๋าสตางค์เหมือนเดิมนะครับ ก็จะขึ้นเป็นพอร์ตของเรามาให้ ตรงเงินสดก็คือเงินที่เรามีณปัจจุบันนะครับ แล้วก็สินทรัพย์ก็คือสินทรัพย์ที่เป็นเหรียญที่เรามีนะครับ เรามีเหรียญเท่าไหร่มันก็จะแสดงเท่านั้นนะครับ วิธีการถอนเงินก็มาที่เงินสดของเรา ถ้าใครอยากถอนเงินเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารก็ต้องขายเหรียญก่อนครับ อันนี้ผมมีละ เป็นจำนวนเงินทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ผมก็กดมาที่ถอนนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ มันก็จะมีธนาคารให้เลือกนะครับว่าเราต้องการทำธุรกรรมผ่านธนาคารไหน แต่ว่าผมแนะนำนะครับ ถ้าใครใช้ธนาคารไหนฝากเนี่ยก็ใช้ธนาคารนั้นถอนได้เลย สำคัญนะครับคือชื่อนะครับ ชื่อบัญชีนะครับจะต้องตรงนะครับ เป็นชื่อเราทุกครั้งนะครับ อันนี้จำไว้เลยนะครับ อย่าใช้ชื่อคนอื่นเด็ดขาด ตรงนี้ก็เป็นเลขบัญชีนะครับ เลขบัญชีที่เราเคยทำธุรกรรมนั่นเอง หลังจากที่เรากรอกเลขบัญชีเสร็จแล้วเรากดยืนยันเลขบัญชีได้เลย อ่า โอเค และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ยังไม่มีบัญชี Bitazza นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปสอนในส่วนของวิธีการสมัครการยืนยันตัวตนไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้สมัครก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สมัคร แล้วก็วิธีสมัครไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ และในอนาคตนะครับ ผมก็จะมีสอนในส่วนของการดูกราฟ การวิเคราะห์กราฟ แล้วก็มีแจก อีบุ๊กฟรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ